ออกตัวกันไว้ก่อนเลยนะฮะว่าข้อมูลที่เราที่เล่จะพูดให้ฟังในคลิปวันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดเมื่อวานนี้นะฮะก็คือวันที่ เก้า ธันวาคมนะครับหรือว่า ninth December สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ อาทิตย์หน้าหรือว่าในอนาคตข้อมูลเหล่านี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อันนี้เราก็ไม่รับประกันนะฮะไงก็ต้องคอยอัปเดตกับอ่า Ministry of Health อยู่เรื่อยๆนะฮะตามไปดูกัน ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีฮะ ชาวบ้านชาวช่องทุกท่าน คุณกำลังอยู่กับรายการอยู่นิวซีกับเกร็ดความรู้ที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะฮะ พบกันอีกครั้งกับสัปดาห์นี้นะฮะ เราอยู่บนรถกันอีกแล้ว เพราะว่าเรากำลังจะเดินทางไปทำธุระที่ต่างเมืองนะฮะ แต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหา นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นของเราก็คือว่า เอ๊ะทำไมยอดไลค์ยอดแชร์ยอด Subscribe ของเราไม่พุ่งสักทีนะ ทำไมนะ ทำไมนะ สงสัยจังเลย อ๋อ ไม่มีใครกดนี่เอง ช่วยกันหน่อย ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเนาะ ขอกันหน้าด้านๆนี่แหละฮะ ขอบคุณนะใจที่มาจากท่านะฮะ ขอกันหน้าด้านๆเลย อยากให้ยอดมันกระเตื้องนะฮะ เพราะได้เป็นช่องทางทำมาหากินอีกสักช่องทางหนึ่งนะฮะ คนมันจนๆนี่แหละ ก็ต้องดิ้นรนขวนขวายทำทุกวิถีทาง anyhow อะไรก็แล้วแต่เรามาเข้าเรื่องกันเถอะ เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยเคสโควิด สิบเก้า ในนิวซีแลนด์เนี่ยมันก็กลับมาระบาดใช่ไหมถึงแม้ว่าปริมาณอ่ายอดติดต่อมาเนี่ยมันจะลดลง แต่ว่ามันก็ยัง <coughs> ไม่ได้มีแนวโน้มว่าสถานการณ์มันจะแบบว่า กลับมาดีเป็นปกติในเร็ววัน เพราะว่ามันก็ยังมีหลาย ๆ ปัจจัย แล้วยิ่งตอนนี้เปลี่ยนมาใช้อ่า traffic light system ด้วย ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงกันต่อไป ในฐานะที่ตัวเองเนี่ยเป็น Health Advisor ของ โควิด สิบเก้า Call Center อยู่เนี่ยนะฮะ ก็มีเคล็ดลับเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ เป็น part ของสคริปต์ที่เราใช้ในการ แนะนำให้กับผู้ที่เข้าข่าย close contact หรือว่า casual contact ก่อนที่เราจะ release เขากลับไปสู่ชีวิตปกติเนี่ย เราก็จะมี แนว แนวทางดำเนินดำเนินชีวิตให้เขาไปด้วยทีนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ชาวบ้านชาวช่องทุกท่านในที่นี้เนี่ยได้รับรู้กันนะฮะ ปกติเนี่ยก่อนที่เราจะปล่อยเขากลับไปใช้ในใช้ชีวิตประจำวันตามปกติได้เนี่ยเราก็จะแนะนำเขาว่าอ่าให้เขาเนี่ย keep up practicing good hygiene ก็คือว่าให้พยายามรักษาความสะอาด ในชีวิตประจำวันปกติเอาไว้ ซึ่ง practice good hygiene ในในมุมมองของ โควิด สิบเก้า ของ Health Advisor เนี่ย ของเราก็คือหมายถึงว่ามีอะไรบ้าง มี Washing hand regularly ก็คือล้างมือบ่อยๆ ยี่สิบ วินาทีอย่างน้อย ทำให้เป็นปกติ Coughing and sneezing into elbow คือที่นี่เนี่ยเขาจะสอนว่าเวลาไอหรือจามเนี่ยไม่ให้ปิดปากแบบนี้ แต่ว่าให้ไอเข้าข้อศอกแบบนี้ นี่ก็คือ coughing หรือ sneezing into your elbow แบบนี้นะฮะ มันก็จะได้ไม่ฟุ้งกระจาย เพราะถ้าเกิดเราไอด้วยการปิดปากแบบนี้เนี่ย เชื้อโรคมันก็จะอยู่ที่มือ แล้วเราก็จะไปจับอย่างอื่นนู้นนี้นั้นต่อ มันก็จะแพร่กระจายเชื้อโรคต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าเราไอหรือจามเข้าข้อศอกแบบนี้เนี่ย มันก็จะไม่ฟุ้งไม่กระจายแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ข้อศอกไปแตะอย่างอื่นด้วยนะฮะ อันดับต่อไปก็คือ wearing face mask แล้วก็ social distancing when you go in public place ก็คือตรงตัวแหละ ก็คือใส่หน้ากาก แล้วก็ทำ social distancing อย่างน้อย หนึ่ง เมตร ถ้าเป็นไปได้ก็ สอง เมตรในที่สาธารณะนะฮะ อันดับต่อไปก็คือ using ไอ้อ่า โควิด สิบเก้า contact tracer app with Bluetooth on if possible ก็คือว่าเวลาไปไหนมาไหนเข้าสถานที่ไหนเนี่ย ก็อย่าลืมใช้อ่าอย่าลืมสแกน ไอ้ คิว อาร์ code สำหรับ contact tracing ด้วย แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็เปิด Bluetooth เอาไว้ด้วยนะฮะ เพราะว่าถ้าคุณเข้าไปที่ที่เกิดเป็น location of interest ในอนาคตขึ้นมาเนี่ย อย่างน้อยคุณก็จะสามารถได้รับการแจ้งเตือนทาง Bluetooth ได้ ส่วนไอ้เรื่อง Bluetooth มันจะแฮ็กเข้าโทรศัพท์หรือแฮ็กข้อมูลอะไรหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เลยไม่สามารถยืนยันได้นะฮะ แล้วก็ขออนุญาตไม่ยืนยันด้วย แต่สิ่งที่ได้รับการ train มาก็คือ มันไม่มีการ tracking tracing อะไร เหมือนกับในชีวิตประจำวันเราเดินผ่านกัน แล้วก็เห็นหน้ากันเฉยๆ หรือว่า say hi กันเฉยๆ ไม่ได้มีการเก็บข้อมูลอะไรมากมายนะฮะ แล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือว่าขอให้ follow alert level restrictions in your area ก็คือว่าถ้าเขตของคุณเป็นสีส้มก็ขอให้ follow สีส้ม ถ้าเขตของคุณเป็นสีแดงก็ขอให้ follow สีแดง แล้วก็ถ้ามี vaccine passport อะไรก็ดาวน์โหลดเก็บเอาไว้ในโทรศัพท์handy สำหรับโชว์ด้วยเวลาไปไหนมาไหนนะฮะ ก็จะทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็ปลอดภัยขึ้นด้วยนะฮะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผู้ใช้บริการของเราเนี่ยมีอาการเจ็บป่วย มีอาการโควิด สิบเก้า ขึ้นมาเนี่ย ก็จะขอให้ self isolate กลับบ้าน self isolate straight away คือกลับไปกลับไป self isolate ทันทีที่บ้าน แล้วก็นัดติดต่อขอทำโควิด สิบเก้า test จากนั้นก็โทรแจ้ง โควิด Helpline ที่ โอ แปดศูนย์ ศูนย์ number นะฮะอ่าทีนี้ถามว่าอาการของโควิด สิบเก้า ในมุมมองของ Ministry of Health ของนิวซีแลนด์เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็คือว่า หนึ่ง มี fever ไม่ว่าจะเป็นตัวร้อนหรือหนาว ก็ถือว่าเป็น fever ทั้งสองอย่างนะฮะ นี่เป็นหนึ่งในอาการ สอง ก็คือว่ามีไอ ไอแห้ง ไอมีเสมหะแบบนี้นะฮะ แล้วก็อันดับต่อไปก็คือเป็น sore throat เจ็บคอ แล้วก็ runny nose คือมีน้ำมูก อ่า จมูกตัน เป็นต้น แล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือ loss of sense of smell ก็คือจมูกไม่ได้กลิ่นนั่นเองนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณมีอาการ ห้า อย่างนี้เบื้องต้นอาจจะร่วมด้วยอาการปวดหัว เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวปวดกล้ามเนื้อท้องเสียหรืออะไรก็แล้วแต่หลักๆคือ ห้า อาการนี้ที่เข้าข่ายโควิด สิบเก้า แน่ๆ แล้วก็ให้นัดทำ test เวลาไปทำ test เนี่ยก็คือใส่หน้ากาก แล้วก็ไปถึงจุดที่ทำ test แล้วก็แจ้งเขาด้วยว่าเราไปจุดจุดเสี่ยงมา มาขออ่าทำ test แล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันบุคลากรด่านหน้าด้วยเขาเขาด้วยนะฮะ ไม่ให้เขาติดเชื้อเรา ถ้าสมมุติว่าเรามีนะ worst case scenario แต่ถ้าเกิดว่าอ่าเป็นไปได้เนี่ย ก่อนจะไปทำ test เนี่ย หลังจาก self isolate แล้วช่วยโทรแจ้ง COVID Healthline ที่ โอ แปดศูนย์ศูนย์ number ก่อน เพื่อเราจะได้แนะนำขั้นตอนการไปทำ test แล้วก็ให้ coding อะไรให้เราให้ถูกต้องเอาไปใช้ได้นะฮะ แล้วก็ยังไงเนี่ย ถ้าเกิดว่าบ้านคุณไม่อยู่ไม่ได้อยู่คนเดียวแชร์บ้านกับคนอื่น มีครอบครัวหรือมีใครอยู่ด้วยเนี่ย เราก็จะมีวิธีแนะนำให้ว่ามันสามารถแชร์บ้านกับคนอื่น อย่างปลอดภัยยังไงบ้าง ก็ยกตัวอย่างเช่น อยู่ในห้องตัวเอง เป็นหลักพยายามอย่าแชร์ไอ้ common area พื้นที่ส่วนรวมเนี่ย กับคนอื่นอ่ะ พยายามแชร์ให้น้อยที่สุด แล้วก็มีพวก disinfectant พวกยาน้ำยาฆ่าเชื้อ น้ำยาทำความสะอาดอะไรเงี้ย ติดเอาไว้ เวลาที่เราไปแตะต้องอ่าโต๊ะเก้าอี้พื้นเคาน์เตอร์ครัวเวลาทำกับข้าว หรือโดยเฉพาะพวกลูกบิดประตู ห้องน้ำปุ่มอ่าชักโครกอะไรพวกนี้นะฮะ ถ้าเป็นไปได้แยกห้องน้ำเลยดีที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าต้องแชร์คือต้องหมั่นทำความสะอาดนะฮะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรจริงจริงๆฉุกเฉินขึ้นมาสถานการณ์เป็นอย่างนั้นขึ้นมาจริงๆเนี่ยโทรมาที่ COVID Helpline นะครับ แล้วก็เราก็จะได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมต่อไปได้สำหรับเทปนี้คิดว่าน่าจะเป็นสามีสาระมีประโยชน์บ้างเนาะแต่ก็อย่างว่าแหละ ถามว่ามันจำเป็นต้องรู้ไหม ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้แหละเนาะแต่ก็อยากบอกอ่ะอ่ายังไงก็ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์สักนิดหนึ่ง ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะฮะ สวัสดีครับ